ก็งงอยู่อะ หรือว่ามันเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับ อะไรนะ AdSense อะไรนะมันก็ไม่น่าใช่นะมันก็เรามีอยู่แล้วนี่ งงอยู่เหมือนกันอ่ะ แต่เรื่องแบบนี้มันเป็นทั้งปีเลยนะเดี๋ยวพอมีลูกพอมีคนเยอะๆดูเยอะกะเป็นมีอย่างนี้ทุกทีเลยอะ งง เดี๋ยวลงแล้วนะคะกี่นาทีแล้วเนี่ย38 นาทีแต่ว่าดับเสีย30 นาที <laughs> ได้ใช้จริงๆ8 นาที <laughs> ก็ตลกจังเลยนะดับตลอดเลยเครื่องมันร้อน เครื่องมันร้อนคนไม่ค่อยร้อนแล้วคนแผ่วแล้ว <laughs> ข้ามสีทันดรแล้วแผ่ว <laughs> ข้ามไปหลายข้ามไป น่าจะครึ่งเดือนนะเกือบเดือนแล้วมั้งคะ น่าจะเนาะ น่าจะเดือนได้แล้วมั้ง แต่ว่าให้ทำอะไรก็ มันมีปัญหาไงเรื่อง ใส่พินผิดใส่พินถูกแก้บัญชีอยู่เนี่ย <coughs> ให้ลงอะไรนะ ลงสมัครคนนะ <coughs> ยังงงอยู่เลยไม่มีคนเลย <laughs> จะไปลงรับสมัคร สมาชิก <coughs> ลองดู เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวว่างๆจะเปลี่ยนเว็บไซต์ใหม่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ คุณ YouTube คุณป้ายูก็ให้มาแล้วเว็บไซต์ใหม่ แต่ยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้ลงอ่ะ เดี๋ยวต้องไปตลาดแล้วนะคะแต่ร้อนมากเลยนะคะเนี่ยกลับมาก็ต้องอาบน้ำอีกนี่เพิ่งอาบน้ำนะคะเนี่ย เดี๋ยวไปตลาดหน่อยหนึ่ง ไปชุดนี้ค่ะ มันสุภาพอ่ะเพราะว่าจะไปตลาดเราก็มีแขนหน่อยนึงแต่ถ้ามีแขนเราก็นั่งอยู่กับบ้าน ไม่เคยแต่งตัวไม่สุภาพออกจากบ้านนะคะ ออกจากบ้านนี่ต้องสุภาพเลยค่ะคุมอย่างดี ห่ออย่างดีค่ะ <laughs> ชี้ห่อชี้ห่อ <laughs> คนหนึ่งจะมีหรือเปล่าไม่รู้นะวันนี้ <laughs> จะมีแขกมาสักคนหนึ่งไหมคะ อ่ะคนหนึ่งมามี เมื่อวานรู้สึกจะ6 คน 6 คนหรือ10 คนจะไม่ได้ ประทับใจมากเลยที่มาทุกวันนะคะอยากเห็นหน้าจังเลยว่าเขาคือใคร Who are you Who are you เดี๋ยวขอลงแล้วนะคะเพราะเดี๋ยวจะไปตลาดต่อค่ะซื้อข้าวสารค่ะข้าวสารหมดค่ะ <laughs> พรุ่งนี้ไม่มีข้าวกิน <laughs> ตังหมดค่ะตังหมด <laughs> ตังหมดด้วยข้าวสารหมดด้วยค่ะ ไม่มีกระตัง ช่วยซื้อ Super Thanks กันหน่อยสิคะ ไม่มีกระตังเลยนะเดี๋ยวซื้อ Super Thanks แล้วแบ่งกับป้ายู <laughs> ป้ายูบอกว่าให้ทำรับสมัครสมาชิกด้วย <laughs> แบ่งกับป้ายู <laughs> พี่แม่ <laughs> ป้ายู <laughs> ป้ายูนี่น่ารักนะคะ ทำให้ทุกอย่างวิเคราะห์เนาะวิเคราะห์ว่า จะต้องเปลี่ยน เว็บไซต์ให้เรียบร้อยเลยแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะหรือว่าเปลี่ยนแล้วก็ไม่รู้นะเขาเปลี่ยนแต่หน้าช่องมันยังอยู่ชื่อเดิมแต่ว่าเขาเขียนมาให้แล้วอะเขาส่งเขาบอกให้ใช้เว็บไซต์นี้ คือเขาไม่ได้มาคุยด้วยแล้วนะ <laughs> เขาพิมพ์มา <laughs> เขาพิมพ์มา <laughs> แล้ววันหนึ่งอ่ะมีคนมาไอ้นี่แล้วไปบล็อกอ่ะมีคนมาพูดไม่ดีแล้วบล็อกอ่ะ แล้วทางนั้นเขาก็มาบอกว่าป้าอยู่เขาบอกว่า มีอะไรมีเรื่องอะไรเขาก็พิมพ์มาแหละมีเรื่องอะไรทำไมบล็อกแล้วปิดไปทำไมล่ะอย่าปิดเลยอย่าปิดอะไรเงี้ยให้ใส่รหัสหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ป้าอยู่ก็ดีเนาะ ให้ลองดูให้ลองทำอะไรนะคะ ยินดีด้วยนะคุณผ่านอะไรนะไอ้นู่นไอ้นี่นะ จะให้รออีก เดือนหนึ่งอาจจะ2 สัปดาห์หรือเดือนหนึ่ง พอบอกเดี๋ยวนี้อีก3 ชั่วโมง <laughs> ผ่านแล้ว <laughs> เขาทำงานไวจริงๆ <laughs> แล้วตอนนี้ให้ลงสมัครอะไรนะสมัครสมาชิก <laughs> ไม่มีคนดูเลย <laughs> สมัครสมาชิก <laughs> บอกลองดู <laughs> เขาพิมพ์มานะเขาไม่ได้คุยด้วยนะ ก็เป็น AI ป้ายูคือ AI นะคะ